สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลพาทุกท่านมายังหมู่ที่ เจ็ด เทศบาลหลักหก อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี เพื่อพาทุกท่านมาติดตามการพัฒนาที่อยู่อาศัยชุมชนริมคลองเปรมประชากร อย่างที่ทุกท่านทราบกันแล้วว่าเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกสาม ได้รับเกียรติจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธียกเสาเอกที่นี่ งั้นวันนี้ก็มาติดตามผลการดำเนินงานกันเลยค่ะ
การพัฒนาที่อยู่อาศัยชุมชนริมคลองเปรมประชากร โดยสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชน หรือ พอช ใช้แนวทางโครงการบ้านมั่นคง มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ตามแผนแม่บทโครงสร้างพื้นฐานระบบคลอง และการพัฒนาชุมชนริมคลองเปรมประชากร โครงการดังกล่าวมีกลุ่มเป้าหมายรวม สามสิบแปด ชุมชน หกพันสามร้อยแปดสิบหก ครัวเรือน หมู่ที่ เจ็ด เทศบาลหลักหก อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่สามารถพัฒนาโครงการบ้านมั่นคงได้ตามแผน ภายใต้การบริหารงานของสหกรณ์เคหสถานบ้านมั่นคงชุมชนวัดรังสิตจำกัด และเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกสาม ได้รับเกียรติจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เป็นประธานในพิธียกเสาเอกบ้านมั่นคงให้กับชุมชน โดยหมู่ที่ เจ็ด เทศบาลตำบลหลักหก ได้แบ่งการก่อสร้างออกเป็นสองเฟส รวม สองร้อยสิบแปด หลังคาเรือน เฟสที่หนึ่งมีจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบ หลังคาเรือน เริ่มก่อสร้างแล้วเมื่อธันวาคม สองห้าหกสาม ส่วนเฟสที่สอง อีกจำนวน ยี่สิบแปด หลังคาเรือน เริ่มก่อสร้างเมื่อเดือนพฤษภาคม สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมา และคาดว่าการก่อสร้างบ้านทั้งสิ้นจะแล้วเสร็จในเดือนเมษายน สองห้าหกห้า นี้ ส่วนจำนวนครัวเรือนที่เหลืออยู่ระหว่างเตรียมความพร้อมในการรื้อย้ายและก่อสร้างในระยะถัดไป
ค่ะ หลังจากนี้นะคะ เปิ้ลจะพาทุกท่านไปพูดคุยกับคณะกรรมการว่าหลังจากที่เราพัฒนาโครงการแล้วมีความคืบหน้ายังไงบ้าง ไปติดตามกันเลยค่ะ
ก็ตอนแรกก็ตกใจว่าเอ๊ะตกลงเขาจะพัฒนาจริงๆแล้วหรอเขาจะมีคนเข้ามาเพื่อที่จะมาพัฒนาชุมชนตรงนี้จริงๆแล้วซึ่งมันเป็นข่าวลือมาตลอดว่าจะมีคนโน้นเข้ามาจะมีคนนี้เข้ามาเพื่อมาพัฒนาแต่ก็ยังเงียบหายไปก็ รู้สึกตกใจว่าอ้าวถึงเวลาแล้วเหรอคะที่จะต้องมาที่ที่จะต้องขยับขยายกันแล้วทีนี้พอพอเริ่มเริ่มที่จะพูดคุยเรียกประชุมเรียกชาวบ้านมาประชุมกันก็ ตอนแรกก็ยังไม่มั่นใจว่าจะไปได้เท่าไหร่ จะไปได้แค่ไหน ยังไม่ยังไม่เชื่อมั่นเท่าไหร่ แต่ก็คือคอยดูอยู่อันดับแรกเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงานพอช ที่เข้ามาที่มาเป็นพี่เลี้ยง มาเป็นพี่เลี้ยงที่จะพาเราทำจากที่ว่าคนแก่อายุห้าสิบกว่าขึ้นไปเนี่ยต้องมานั่งทำโครงการตัวนี้เราทำไม่ได้หรอกค่ะ แล้วที่พอมาเห็นมาบ้านเป็นหลังขึ้นมา แล้วตอนนี้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย มันทำให้เกิดความรู้สึกว่าอุ๊ยดีใจนะที่ว่าเราจะมีบ้านใหม่แล้ว เราจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สิ่งแวดล้อมก็จะดีขึ้น ในในส่วนที่ไม่เข้าร่วมโครงการนะคะ ณ ตอนนี้คือเรามาได้ขนาดนี้แล้ว มันไม่มีการที่ว่าใครจะมามาหลอกลวง มาแบบทำไม่ได้ มันไม่ใช่แล้ว เพราะตอนนี้โครงการเรามันเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ หลังนี้ ก็คิดว่าคนที่ไม่เข้าร่วม อยากให้เข้ามาร่วมด้วยกันค่ะ ยังไงเราก็พี่น้องคลองเดียวกันค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ ขอขอบคุณรัฐบาลนะคะที่ เข้ามาดูแลในส่วนนี้ ทำให้ชาวบ้านที่เหมือนเป็นชุมชนแออัดมาก่อนนะคะ ก็คือจะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น ขอบคุณที่รัฐบาลไม่ทิ้ง ไม่ทิ้งชาวบ้าน ระดับรากหญ้า ก็คือขอบคุณมากๆค่ะค่ะ